ความรักไม่ระบุสถานะอะไรทั้งสิ้น ไม่รู้สถานะอะไรเลย มาดูซิจะเป็นยังไงบ้าง ความรักที่ไม่ระบุสถานะอะไรเลยนะคะ สำหรับคลิปคนที่ไม่รู้สถานะอะไรเลยทั้งสิ้นมาดูนะคะไพ่อยากบอกอะไรนะคะ สามใบนะ ไม่ระบุสถานะมี passion หลงไหลดึงดูดกันมากเลยนะคะ ขออนุญาตปิด หนึ่งใบนะคะ มี passion หลงไหลซึ่งกันและกันนะคะ ที่ไม่ระบุสถานะนะ ข้อความที่ยังไม่ได้ส่ง บางครั้งการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณคิดอะไรไป คุณอยากบอกอะไร คุณก็บอกได้เลย ความคิดและความรู้สึกมันเลยไม่มีความชัดเจน Intuition Inner Growing นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มาให้คุณได้เรียนรู้ คุณใช้การเรียนรู้หรือสัมผัสจากสัญชาตญาณภายในของคุณเลยว่า เขารักคุณจริงหรือว่าเขาคิดยังไงกับคุณในสถานะที่ไม่มีสถานะอะไรเลย บางครั้งก็เกิดจากความกลัว กลัวก็หมายถึงว่าอดีตที่เขาเจอมาหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ สมหวังเงี้ยค่ะเขาก็เลยเก็บมาเป็นปมในการที่ยังไม่มีสถานะแน่นอนนะคะ เกิดจากความกลัวนะคะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ